พี่โตครับการยึดดีแต่ว่ามันเหมือนซ่อนทุกข์อยู่ภายในเงี้ยครับผม มันคือการยึดติดในการสร้างความดีใช่ไหมครับเกิดการทะนงตัวอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่โต แล้วมันเกิดอาจจะเกิดความอึดอัดในใจถ้าเกิดเหมือน เหมือนเราละวางตรงนั้นไม่ได้ด้วยใช่ไหมครับพี่โต
อืม ใช่นะครับ แต่ผมจะอธิบายถ่ายทอดให้ชัดเจนนะครับผม
ครับ
การยึดดีหรือการติดดีนะครับ หรือหลงดีความหมายไม่แตกต่างกันนะ
ครับ
แต่ทำไมต้องมีดีล่ะ
ก็เป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นครับพี่โต
ใช่ถูกต้อง
ครับ
แต่ทำไมต้องมีทุกข์ด้วยในหัวข้อนี้
ก็เป็นเพราะเราไปยึดเอาอารมณ์ตรงนั้นใช่ไหมครับพี่โต แล้วก็วางไม่ได้อย่างเงี้ยครับใช่ไหมครับ
ใช่นะ การยึดดี การติดดี มันก็เกิดอัตตามานะทิฏฐิได้นะ
ครับ
การทะนงตน เสมือนเราแบบคิดว่า โอ้ สิ่งที่เราทำนี่มันดีนะ
ครับ
เออ มันเกิดการแบบภูมิใจนะ แล้วก็ยึดมั่นถือมั่น อืม
ครับ
สิ่งที่เราทำนี่ โอ้โห มันดีนะ ได้ช่วยคนนู้น ได้ช่วยคนนี้ ทำบุญนู่น ทำบุญนี่ อืม มันก็ถือว่าเป็นบุญอย่างหนึ่ง ที่เราได้ทำ แต่กุศลน้อย กุศลมากเนี่ย มันอยู่ที่แก่นสำคัญคือจิตใจเรา ที่เราจะสามารถต่อยอดได้ไหม ถ้าต่อยอดไปสู่กุศลจิตได้มาก จิตใจเราจะพัฒนา
ครับ
แต่ถ้าต่อยอดได้น้อย คือกุศลน้อย อืม มันจะอินทรีย์เราจะเพิ่มยาก
ครับ
แล้วการพัฒนาจิต มันก็จะช้าในตัวด้วย
ครับ
คือมันไม่มีแรงอัพผลักดันให้เราไงบอกนะ เหมือนเติมเชื้อเพลิงให้ตัวเราอ่ะ
ครับ
ได้ขับเคลื่อนแบบ สู้กับกิเลสมาเนี่ย
ครับ
กำลังมันไม่แรงพอ มันจะสู้กิเลสมานี่มันเก่งละเอียดได้ไงบอกถูกไหม
ครับ
มันไม่ใช่การติดดีการยึดดีแบบนี้มันไม่มีส่วนดีครับ มันมีครับ แต่เราครับไม่มีสติปัจจุบันตามอารมณ์ไม่ทัน ละวาง ไม่ได้ดีพอ เราเก็บมาคิดเก็บมายึด เก็บมาติด แบบนี้มันก็เกิดมิจฉาทิฏฐิได้นะ
ครับ
สำคัญตน ถ้ายังมีการสำคัญตนคิดเข้าข้างตนอย่างเงี้ย มันไม่ได้เกิดด้วยการปิติ ที่ไปสู่กุศลในจิตอ่ะ การระลึกได้บุญตรงเนี้ย มันยังไม่มีประสิทธิผลมาก
ครับ
คือเราแบบ มีความรู้สึกใจที่มันเคลียร์มันสว่างมันปิติเบิกบานละวางเนี่ย โดยไม่มีอะไรมายึดมาผูกเนี่ย ให้ก็คือให้เสียสละจาคะก็คือ ปล่อยวางไปเลยเนี่ย สิ่งที่การยึดดีการติดดีซ่อนทุกข์นี่ก็คือ การมีตัวตนซ่อนอยู่ด้วย
ครับ
มันเสมือนเป็นตัวตนอีกตัวหนึ่งที่คอยแบบ สนองกิเลสเรา คือมันจะหน่วงหน่วงเราเนี่ย ไม่ให้เราไปไหนได้ให้มันติดตรงนี้แหละ ติดดีก็ไปนิพพานไม่ได้นะครับ ติดทุกข์ก็ไปนิพพานไม่ได้มันจึงต้องเดินทางสายกลางไง
ครับ
มัชฌิมาปฏิปทา ติดดียึดดีมันก็มีความสุข ในแบบของมันใช่ไหมบอม
ครับ
อืม แต่มันเจือด้วยตัณหาราคะ
อืม
ในอารมณ์
ครับ
ในความรู้สึก ตรงนี้แหละครับ มันสะสมเรื่อยๆเป็นอาจินมันจะ ทำให้จิตเรามันไปไหนไม่ได้ มันเสมือนอยู่ในอานัตอารมณ์สิ่งเร้าเหล่านี้ตลอดเวลา
ครับ
ให้กระตุ้นเรา
ครับ
ตัวตนอีกตัวหนึ่งมันก็อืมมันก็โผล่มาโผล่มาเนี่ย บางคนมีหลายอารมณ์หลายบุคลิก แบบนี้ เราคิดว่าจะฝึกจิตก้าวหน้าได้ไหม
ยากครับพี่โตมันไม่ได้เป็นกุศลที่จะนำไปสู่การขัดเกลาจิตได้เงี้ยครับพี่โต
อืมแล้วมันไม่ใช่อารมณ์เดียวด้วย
ครับ
มันไม่ได้ไปสู่จิตตั้งมั่น
ครับ
ที่ประกอบด้วยเอกัคคตา และอุเบกขา แล้วบางคนไม่ใช่มีแค่ตัวตนเดียวนะก็มีหลายอารมณ์ไง เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่โอ้โหรักโลภโกรธหลงเยอะไหม
ครับ
โอ้ มันสลับเปลี่ยนวนเวียนในแต่ละวันเนี่ย อารมณ์ในฝ่ายของกิเลสเนี่ย ที่เจือตัณหาราคะเนี่ย มันทำให้รู้สึกดี ในเชิงแบบ ติดดียึดดีซ่อนทุกข์ได้เสมอนะ
ครับ
เพราะอารมณ์ตรงเนี้ย มันรู้สึกคล้ายๆปิติ จะพูดไปมันจะรู้สึกสุนทรีรู้สึกสดชื่นรู้สึกดีอะ
ครับ
แต่มันเจือด้วยกิเลสอยู่ไง มันยังไม่ได้เป็นตัวกุศลที่มันจะไปขัดเกลาจิตไง
ครับ
แต่เราเอาตรงนี้ เข้าไปด้วยไงมันก็ไปถ่วงจิตเราไง
อืม อ๋อ
อืม
ครับ
ยิ่งเรารู้สึกอย่างนี้บ่อยๆใช่ไหม มันก็ เข้าไปมากเรื่อยๆจนหลอมจิตเงี้ย อืมก็กระดุกกระดิกยากเงี้ยทำอะไรต่างๆมาสัมผัสมากระทบ ตัวตนพวกนี้มันจะออก มันจะไม่เสถียรไง
ครับ
เราก็เคยเห็นนะที่พี่ยกเคสมาอารมณ์เนาะ จากปกติวางดีเนาะแต่สักพักโอ้
ครับ
มันเหมือนกับมีอีกตัวตนแล้วไง
ครับ
เออ คือไม่สามารถ วางจิตวางใจ หรือตามอารมณ์ตนทันแล้วไง
ครับ
อืม แล้วถ้ามีอาการติดดียึดดีซ่อนทุกข์นี้ครับ ต้องมีสติปัจจุบันให้รู้ตัวไวๆนะครับ ต้องรีบแก้นะครับอย่าปล่อยไว้ คือพูดง่ายๆคืออย่ายึดไว้ให้ละวาง เจริญอานาปานสติ บ่อยๆเป็นประจำ แล้วก็มรณานุสติ อสุภะ หรือสติปัฏฐานสี่อย่างเงี้ยครับ ให้ดูกายว่าเรา เป็นยังไงครับผมให้มีสติระลึกถึงกายใจตลอดเนี้ย อย่าให้อารมณ์มัน ไหลบ่อย มันจะชิน แล้วมันก็จะทรงตัวยาก แล้วสิ่งเหล่านี้ครับมันก็จะวนมาทุกข์เหมือนเดิมอีกใช่ไหมบอก
ครับ
ก็คืออารมณ์จิตมันต่อยอด พัฒนาสูงไม่ได้ไง มันจะหน่วงกดเราให้มันอยู่ในวังวนของ ของกิเลสอยู่นะ ติดดียังไงอะถึงทุกข์ได้บอก ดังนั้นอ่ะถ้าเราไม่ติดดีเราควรทำไงอ่ะ ถึงจะใช้ความดีแบบ จนพ้นทุกข์ดับทุกข์ได้ล่ะบอม
ก็ควรละวางอารมณ์การยึดนะครับพี่โต
อืม ละตัณหา
ครับ
ราคะ เอาความรู้สึกแบบที่มัน ทะนงตัวออก ที่สำคัญตนออก พยายามรู้ให้ทันตรงนี้ครับ หมั่น เพียรภาวนาเรื่อยๆแล้วมันจะดีขึ้นเอง แต่ถ้าเราสนองตามมันบ่อยๆมันไม่มีทางครับ เราสู้มันไม่ได้หรอก การทำความดีอะครับ ต้องทำด้วยจิตใจที่เสียสละจาคะ ละวาง บริสุทธิ์ให้มากที่สุด ให้เป็นกุศลมากที่สุด ถึงจะพัฒนาจิตเราให้ต่อเนื่องครับ ถ้าเราเอาเชื้อกิเลสมา เข้ามาแล้ว มันจะรั้งเราไว้ แล้วมันก็จะหลอกจิตเรา สติปัจจุบันเราอ่ะ มันจะทำได้ยากด้วย แต่อย่างน้อยมันก็มีความดีอยู่ใช่ไหม
ครับ
ที่พ่วงให้หลังติดดียึดดี ดังนั้นนะครับทำยังไงเราถึงจะไม่ติดดียึดดีอ่ะ แล้วเคลียร์ทุกข์ออกไปเรื่อยๆจนพ้นทุกข์ดับทุกข์ได้หรือเอาแค่ ด่านแรก ให้เรามีความสุขสงบละวางตัวตนมีสติปัจจุบันให้ได้ก่อนแล้วก็วางใจดีอารมณ์เสถียรเนี้ย ถ้าทำได้โอ้คุณพัฒนาแน่นอน ไม่ใช่คิดไปวิตกกังวลไปอย่างเงี้ย มโน หนีความจริงอย่างเงี้ย ถ้าเป็นแบบนี้มีแต่ จะทำให้เราหนักตัวยิ่งขึ้น ถ้าเราอยากเบาและบริสุทธิ์เรื่อยๆจริงๆต้องเดินจิตให้ถูกวิธี ต้องมีสติรู้ทัน กับอารมณ์เข้ามา และไม่สนองไม่ไหลตามมัน เป็นประจำ ในเมื่อเราเริ่มดูเริ่มรู้เริ่มเห็น สิ่งแบบนี้แล้ว เดี๋ยวสติเราก็ดีขึ้นเอง จิตเราก็จะดีขึ้นตามลำดับ ทำความดีอ่ะ ก็อย่ายึดครับ ถ้ามีตัวตนสร้างตัวตนสำคัญตนเนี่ย มันเข้าข่ายยึดดีหลงดีติดดีซ่อนทุกข์หมด
ครับ
ถูกไหมบอม
ครับ
อี พี นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ